GDH แจ้งเปลี่ยนนักแสดงนำหนังดังไอซ์ปรีชญาถอนตัวเพราะอะไร GDH แจ้งผ่าน Facebook ว่าภาพยนตร์ Beauty and the Beast ชื่อชั่วคราว ที่เปิดตัวไปในปี 2567 จำเป็นต้องเปลี่ยนนักแสดงนำเนื่องจากไอซ์ปรีชญา มีปัญหาสุขภาพ และกังวลว่าจะไม่สามารถเตรียมตัวสำหรับบทบาทได้ทันกำหนดถ่ายทำ ไอซ์จึงตัดสินใจถอนตัวหลังปรึกษากับทีมงาน ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า อ้าวเสียดายอาจ GDH หาเรื่องอื่นๆให้ไอซ์ด้วยนะคิดถึงงานภาพยนตร์ของไอซ์แอบเสียดายบ้านแจ้งเกิดของไอซ์เลย บทน่าจะยากและท้าทายมาก เหมือนตอนพีพีถอนตัวจากวิมานหนามแน่เลย โหหายเสียดายเลย คิดถึงไอซ์ในหนัง GDH มาก คิดถึงคุณไอซ์ในหนัง GDH นะ หวังว่าจะมีโอกาสได้เห็นอีกเร็วๆนี้ หรือเล่นรับเชิญก็ได้ โดยทาง GDH ขอบคุณไอซ์สำหรับความตั้งใจ และสนับสนุนเสมอมา พร้อมยืนยันเดินหน้าสานต่อโปรเจกต์นี้ โดยจะแจ้งความคืบหน้าในอนาคตแฟนๆต่างรอลุ้นในโปรเจกต์ต่อๆไป อาจจะได้เห็นไอซ์ร่วมงานกับ GDH อีกครั้งครับ